ดูความลาดเอียงของพื้นที่นะครับเดี๋ยวไม่ดูความลาดเอียงของพื้นที่ในการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็มีตัวช่วยด้วยนะครับใน จะเห็นนะครับการใช้งานต้องถอยขึ้นนิดนึงนะครับ
ลอยล้อลงลอยล้อเลย นะครับ ลองขับดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สนุกดีครับแล้วก็
ครับ
ถ่ายได้ดีพอสมควรครับ
ครับแต่ตอนนี้เรายังไม่เป็นเลยใช่ไหมครับ
ครับยังไม่เป็นครับ
ครับเพิ่งขับ
เพิ่งขับครั้งแรกนะ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรก แล้วพวงมาลัยอะไรนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ถือว่าดีครับพวงมาลัย power ก็เบาดีครับ
ครับแล้วการขับตรงนี้ผมเองผมก็ต้องบอกครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ครับ
แค่ทางลงมานี่ ผมไม่กล้าขับลงมาแล้วครับ
เมื่อกี้ลงมาเนี่ยรู้สึกขับแล้วเป็นไงบ้างครับในการขับลงมาที่บนพื้นที่
ตอนขับลงมา
เรายังไม่เข้าใจตัวรถด้วย
ครับยังไม่เข้าใจก็มือใหม่ก็ค่อยๆลงมาก็ถือว่า ทำได้ดีครับ
ครับ อย่างนั้นโอ้โหตรงนี้นี่ถือว่า ไม่รู้จะพูดยังไงฮะผมไม่เคยนี่ต้องบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
ครับมาก
ต้องชันมากแล้วก็พยายามอย่าไปเลี้ยวกลางคันนะเดี๋ยวมันถึงจะกว้างไงแล้วแต่เราปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับเราพยายามถอยถอยก็ไม่ต้องเร่งเครื่องไปเรื่อยๆใจเย็น
ครับ
อย่างน้อยดีกว่าขุดไหมครับ
ดีกว่าครับ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยๆถอยสับกดเดี๋ยวเรานั่นเองก็เป็นเองนะอย่างตรงข้างๆต้นไม้อันนี้เรายังไม่นั่นนะ
ครับ ใช่ ครับ
พ่อหันมานี่
โอเคนะเรายังไม่นั่นนะ แต่ตอนนี้พอใจเนาะ
ครับพอใจ
ครับแล้วก็เบรกก็มอเตอร์ไซค์ผมถึงเตรียมของผมยังไม่เห็นถึงขนาดนี้เลย ไกลกว่าผมคิดเยอะเลย <laughs> โอเคครับขอบคุณมากที่ไว้ใจ Newtech Tractor ครับ
ขอบคุณครับ
อยากไปไปเลย
ก็ระวัง
นี่นะครับดูกำลังขึ้น ชันมากเลยนะครับดูจากขอบเขานะฮะ แต่นี้เราขยายล้อ ข้างละ30 เซนนะฮะ ดูการไถนะครับ นี่ก็เป็นการไถนะครับ ลงไปที่ภูเขาเลยครับ ก็ นะฮะดูการขยายล้อ การขยายล้อก็จะทำให้การลงเขาดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะต้องใช้วิธีการไถแบบพิเศษหน่อยนะครับ นะฮะ การใช้งานก็จะต้อง ถอยขึ้นไปนะครับเพราะว่าสูงชันมากเลยครับ แล้วค่อย ไถลงมา พ่อมาทางนี้สิ เดี๋ยวรถเขาไหลลง พอใบดันหน้ามันสูงมันนั่นไปเปล่า พ่อดันหน้ามันเตี้ยไปเปล่าดันขึ้นอีก
ลอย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 ล้อ ลงรอยล้อลงรอยล้อเลย
เลย
ให้มันเข้ามาในล้อเข้ามาในล้อไปนั่นไม่
ตบ
ไปตรงล้อตรงล้อตรงล้อ ตรง เข้าแล้ว ให้ล้อเข้ามาเนี่ยครับล้อเข้ามา เข้าใจป่ะ ให้ล้อตรงมันจะดีจะหมดไปนั้นมันจะเหลือ เอาเวลาที่เราทำเรื่อง
การไถในนี้ครับก็จะต้องใช้พิเศษหน่อยนะครับเพราะดูความลาดเอียงของพื้นที่นะครับเดี๋ยวไม่ดูความลาดเอียงของพื้นที่ในการใช้งานนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็มีตัวช่วยด้วยนะครับในการใช้ใบดันหน้าช่วยครับ
หน่อยหน่อย วางหน้าลงก่อน
แล้วก็เราใช้การถอยหลังขึ้นนะครับเพื่อ
เวลามาตบนิดหน่อยตบลงตบขึ้นถ้ามันเยอะไปตบลง
ในการที่จะขึ้นในที่สูงครับ
ถ้ามันติดตบขึ้น ดับเครื่องก่อนดับเครื่องนะ
เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศของรอบๆในพื้นที่นี้นะครับ
นี้เลย
ที่ Newtech Tractor อยู่นะครับ
ค่อยเร่งเครื่องค่อยๆนะครับอย่าเร็วนะ เอาไม่อยู่เลยนะ
ดูนี่ในการไถนะครับ
นี่ผมบอกก่อนขึ้นผมไม่รู้จะขึ้นยังไงดับกุญแจก่อน เอาหนุ่ม
เดี๋ยวนะ ให้ดูนะครับ
เดี๋ยวนั่งมานี่เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูขอ
ไม่เคยขับเลย
โอ้ผมไม่เคยขับผมไม่เคยมาทางนี้เลยตื่นเต้นเลยแค่ลงมาเนี่ยอย่าพยายามวิ่งเกียร์เร็วเอาไม่อยู่